สวัสดีครับ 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 กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิก ช่องวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ ฝากไลค์ ฝากแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญเจริญพรเลื่อนสมณศักดิ์ เจ้าคุณอิ่ม วัดทุ่งนาใหม่ นครศรีธรรมราชนะฮะ โอ้โห รายการนี้บอกเลยว่าเปิดดูเพื่อนๆคอยรับชมไปด้วยกันนะครับ บอกเลยว่าเปิดออกมาเพื่อนๆต้องชื่นชอบเป็นแท้แน่นอน โอ้โห เรียกแขกหน่อย เรียกแขกหน่อยนะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะฮะ โอ้โห อัดจืบแอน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 อ้าวไม่ออก ไม่อยากจะออกนะฮะ ไม่อยากจะโชว์ตัวซะงั้นนะฮะ โอ้โห ดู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 เจริญพรบนนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเนื้ออะไร ทองแดงเถื่อนนะฮะ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะฮะ สวยงามพระรามแปดนะฮะ โอ้โห ดูใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ดูความคมนะฮะ เดี๋ยวนะครับ ดูนะครับ ร่องน้ำหมาก จมูกลอยๆ โอ้โห สวยมากฮะ เหรียญตึงๆ เจริญพรบนนะฮะ เป็นหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธนะฮะ วัดทุ่งนาใหม่นะฮะ เกจิห้าแผ่นดินนะครับ สายเขาอ้อนะครับ เป็นหลานพ่อค้ายวาจาศิษย์แล้วก็เป็นศิษย์ด้วยนะฮะ โอ้โห ดูนะ ดูนะครับ ดูร่องน้ำหมาก ดูลูกตาเหรียญมีชีวิตครับพี่น้อง เหรียญมีชีวิต โอ้โห ไม่อยากจะวางเลยนะพี่นะ ดูด้านหลังกันนะโอ้โห และเลโคดโอ้ย นึกว่าตองสอง นึกว่าตองสอง สองสองเจ็ดสามนะฮะ ดูตอกนะครับ เป็นงานเลื่อนสมณศักดิ์นะฮะ ด้านหลังเป็นพัดยศนะครับ ตอก ทองแดงเถื่อนนะฮะ นี่นะครับ โอ้โห คมสวยเป็นอีกหนึ่งรายการที่บอกว่าผู้จัดสร้างได้ออกแบบมาสวยจัดนะครับ อ้าว กล้องไม่โฟกัสพี่น้อง นี่นะฮะ โอ้โห สวยมากดูใบหน้าดวงตาของหลวงปู่อิ่มนะครับ ใครยังไม่มีเก็บรีบเก็บเลยนะฮะเกจิห้าแผ่นดินร้อยหกปีเลยนะฮะ โอ้โหเป็นเจ้าคุณอิ่มนะครับโอ้โหนี่วัดทุ่งนาใหม่นะฮะ จังหวัดนครศรีธรรมราชสายเขาอ้อนะครับ เหรียญหลายๆรุ่นมีประสบมีประสบการณ์แล้วนะฮะ เก็บไว้ตอนนี้นะครับ โอกาสนี้ ไปได้สวยๆเลยนะมีคุณค่าทางจิตใจ อย่าเก็บ บางท่านก็เก็บไว้เชิงพาณิชย์นะครับแต่ว่าบางท่านก็เก็บไว้เพื่อให้ลูกให้หลานนะฮะ เพื่อ พกพาเป็นสิริมงคลดูนะครับผิว ผิวนี่นี่ขนาดพระใหม่ๆนะฮะเก็บไว้ดีๆนี่ สภาพผิวจะเป็นยังไงอนาคตนะฮะหลายๆปีเข้าไปนี่โอ้โห ตอนนี้พารายังหลักร้อยพาราหวานใจจ่อยนะ อือหือดูนะฮะไม่อยากจะวางเลยนะครับดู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 ด้านข้างนะฮะเดี๋ยวส่องดูด้านข้างให้ดูทุกมุมกันเลยนะครับกล้องไม่โฟกัสซะงั้นนะฮะ นี่นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ทองแดงเถื่อนนะฮะเลื่อนสมณศักดิ์เหรียญเป็นเหรียญเจริญพรนะพี่นะสวยงามมากสวยงาม มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะครับ เกจิห้าแผ่นดินท่านเป็นคนท่านเป็น พระ ที่สมถะมากท่านใจดีมากนะครับดู ท่านมีเมตตานะกับศิษยานุศิษย์ประชาชนที่ไปกราบไหว้ทุกท่านเลยนะฮะ มีเก็บให้รีบเก็บนะครับเกจิห้าแผ่นดินหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับจบไปนะครับทองแดงเถื่อนนะฮะ ทองแดงเถื่อนดูใบหน้าดู เส้นหน้าผากกล้องน้ำหมากของท่านนะฮะโอ้โหเก็บทุกรายละเอียดจริงๆรายการนี้ผู้จัดสร้าง ผมยอมรับเลยนะฮะ นี่นี่เป็นเนื้อนะฮะ เนื้อทองแดงเถื่อนเนื้ออื่นๆความสวยสดงดงามจะขนาดไหนนี่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะฮะเหนือสิ่งอื่นใดก็คือต้องทำความดีนะครับ ต้องทำความดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรมด้วยนะฮะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเป็นคนดีไม่ได้แต่อย่าสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น นี่ก็คือ อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญเจริญพรอยากให้พามารับชมนะฮะจะพามาอยากจะพามารับชมเอ้ยพูดผิดพูดถูก ดูนะครับ สวยงามนะ สวยงามมาก โอเคนะครับสำหรับวันนี้ หนึ่งรายการ เหรียญเจริญพรเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ไปแล้วมากับสายฝนก็ต้องกลับกับสายฝนไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ